มากันอีกแล้วนะครับกับรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับกับตัวรถคันนี้ปีใหม่มากนะครับปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์คันนี้นะครับก็วิ่งเพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง
Yes.
warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับก็ยังมีถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับราคาคันนี้นะครับสุดพิเศษเลยที่เบนซ์เคตั้งเพียง สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดคันนี้แน่นอนคือจุดเด่นคือเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ และที่สำคัญยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลเทอร์โบชาร์จนะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับ แล้วในเรื่องของเกียร์นะครับ ก็ยังมาพร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติถึง เก้า speed ด้วยนะครับทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับ part ชุดแต่งคันนี้แน่นอนนะครับมาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Sport Package รอบคันเลยนะครับระบบไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ Multi-Beam นะครับในส่วนของล้อด้านข้างตัวนี้เป็นล้อลาย เอ เอ็ม จี ห้า ก้านคู่ให้ไซส์ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนี่ครับดูจากด้านข้างได้เลย ตัวรถ Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับไซส์ของรถค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็มีการตกแต่งด้วยบันไดข้างแบบ Sliding Board ด้วย ด้านข้างมีระบบความปลอดภัยมาให้แบบครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับหรือระบบ Blind Spot นะครับในส่วนของประตูมาพร้อมด้วยฟังก์ชัน Keyless-Go Package ที่เราสามารถล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยนะครับ แล้วจุดเด่นของ Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี คันนี้แน่นอนคือประตูเป็นแบบ Soft Close นะครับหลังคาทุกอย่างตัวนี้ตัวท็อป เอ เอ็ม จี ก็มาพร้อมด้วยหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับก็ดีไซน์สวยงามให้ความหรูหรานะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดก็ได้ด้วยนะครับ ในรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เช่นตัว Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี เนี่ยแน่นอนพอเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งเนี่ยห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะหายไปแต่สำหรับรุ่น จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี นะครับไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าตัวรถที่ไซส์ค่อนข้างยาวเนี่ยทำให้ตัวพื้นที่ของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวเบาะแถวที่สามนะครับเราสามารถพับปรับเก็บได้ด้วยนะครับ จะมีสวิตช์อยู่ที่แผงด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นในส่วนของการพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าเราสามารถปรับพับเก็บได้เลย สามารถแยกได้นะครับ จะพับเก็บฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ หรือจะปรับพับเก็บแบบทั้งหมดเลยก็ได้เพื่อเราต้องการพื้นที่ในการเก็บสัมภาระห้องโดยสารด้านท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาเรายกของขึ้นลงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายไม่ต้องกังวลนะครับ ตัว จี แอล เอส สามห้าศูนย์ นะครับจะมีสวิตช์ในเรื่องของการปรับนะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่างด้านท้ายเนี่ยให้เตี้ยลงนะครับลองดูนะครับ เพื่อเราได้ขนของเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับ ตัวเบาะกลางแถวที่สองนะครับก็สามารถปรับพับเก็บตัวห้องโดยสารสัมภาระต่างๆเนี่ยก็จะมีการเก็บขนาดความยาวของตัว อุปกรณ์หรือของต่างๆเนี่ยนะครับเพิ่มได้มากขึ้นเลยเห็นไหมครับดูครับใส่ของที่มีไซส์ขนาดความยาวก็ได้นะครับถ้าเราใช้กันสองตำแหน่งอ่ะอันนี้เราจะเอาขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นได้นะครับสามารถทุกอย่างครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเห็นไหมครับค่อนข้างจะสะดวกสบายหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือสนใจรถคันอื่นทาง เบนซ์ เค ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่ตลอดออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกันกว่า สองร้อย คันเลยลำดับแรกเข้ามาเนี่ยนะครับตัวห้องโดยสารเนี่ยทุกอย่างนะครับจะเป็นเบาะหนังโทนสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็สภาพเบาะข้างในต้องบอกว่าใหม่มากนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันต่อ เบาะแถวกลางนะครับเราจะขึ้นสวิตช์อยู่ที่หัวหมอนตรงนี้นะครับเราสามารถยกขึ้นเลยสวิตช์ตัวเบาะก็จะขึ้นมาแล้วอันนี้เห็นไหมครับการขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับนี่ขึ้นมาเลยนี่ครับในส่วนของตัวเบาะแถวที่สามนะครับเนี่ยผมเข้ามานั่งก็นั่งได้นะครับสบายๆเลยนะครับนี่จะมีสวิตช์อยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะครับผมสามารถเอาเบาะลงเองได้ด้วยของเบาะแถวที่สองนะครับจากสวิตช์ที่ผม control อยู่นะครับของตำแหน่งเบาะแถวที่สามนะครับ นั่งได้สบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแถวที่สามนะครับต้องบอกเลยว่าเนี่ยครับตัวไซส์ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะครับสบายๆเดินแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดชาร์จไฟนะครับที่เป็น Type C นะครับให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับด้านหลังนะครับก็มีจอ Rear Seat Entertainment ให้ทั้งสองจอเลยนะครับนี่เป็นแบบระบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับใช้งานได้สะดวกสบายมากๆนะครับในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้ครับนอกเหนือจากฟังเพลง Google Map อะไรต่างๆได้แล้วตัวนี้ มีในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของการปรับเบาะปกติเราก็จะปรับเบาะที่แผงแผงประตูเนี่ยแหละครับแต่ว่าตัวหน้าจอนี้มีฟังก์ชันเข้ามาให้เราคือเราสามารถปรับได้ นี่ครับ ปรับเอน แบบเดินหน้า ปรับสไลด์เบาะ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกอย่างสามารถ control ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ หัวหมอนขึ้นอ่าเห็นไหมครับ ได้หมดนะครับหรือเรานั่งฝั่งซ้ายเราจะปรับของฝั่งขวาเราก็ติ๊กไปที่เบาะฝั่งขวาแล้วเราก็นี่ครับกด เนี่ยลองดูครับ อ่าเห็นไหมครับ ค่อนข้างสะดวกสบายนี่ครับปรับเดินหน้า ของตัวเบาะฝั่งขวา ไม่ต้องเอื้อมไปปรับแผงประตูเลยครับนี่หัวหมอนทุกอย่าง ได้หมดเลยครับเห็นไหมครับใช้งานได้สะดวกสบายมากนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ที่รองรับมาให้หมดแล้วตัวแอร์เป็นแบบสี่โซนนะครับเราสามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระจากด้านหน้าได้เลยนะครับด้านหลังก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับสวยงามปีใหม่ไมล์น้อยแล้วราคาดีมากๆนะครับเข้ามาในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างนะครับนี่ครับดูชุดคอนโซลขนาดใหญ่นะครับชุดคอนโซลกลางแล้วก็ตัวเบาะนี่ครับตัวเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับแล้วก็ความกระชับของตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่ากำลังดีนะครับไม่กระชับจนเกินไปหรือไม่บานจนเกินไปนะครับนั่งแล้วรู้สึกสบายนะครับแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยจะมีเบาะ Memory Package นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งได้สามตำแหน่งนะครับตัวหน้าจอตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นหน้าจอ MBUX นะครับคือระบบทัชสกรีนนั่นแหละครับนะครับมีฟังก์ชันเข้ามาตัวนี้นะครับแล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอไมค์ นะครับเรือนกลางเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยน display รูปแบบได้นะครับหลายรูปแบบมีสปอร์ตมีคลาสสิก progressive คุณลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวหน้าจอเนี่ยตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยอย่างที่ฉันบอกอยู่แล้วว่าด้านข้างมีกล้องรอบคันนะครับมีระบบ Blind Spot นะครับรถคันนี้นะครับมีเพิ่มเข้ามาในเรื่องของระบบ Lane Tracking แล้วก็ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับเอาเป็นว่าใส่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยและการใช้งานมาแบบครบครันเลยนะครับระบบถอยจอดอัตโนมัติก็มีนะครับมีให้หมดเลยไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้ถึง หกสิบสี่ โทนสีเลย ช่วงล่างในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเยี่ยมมากเป็นช่วงล่าง Air Suspension นะครับหรือถุงลมนุ่ม และก็หนึบเกาะถนนดีมากนะครับ Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี AMG นะครับกับตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่สำคัญ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับยังมีถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เคเราตั้งเพียง สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสวยๆ แบบนี้ห้ามพลาดกันนะครับ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียงนะครับ สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง ที่สำคัญ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับยังมีถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก นะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เคเราตั้งเพียง สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่ Benz เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ